กล้องซูมซูม
แม่
ไฟ
โปแพงกว่าของข้างในอีกเนี่ย ทำทะละแลมทำทำ
แทมแทมแทม
ทำทำ
ขอให้โฟกัสที่หน้านะของขวัญครับ
สวัสดีวันปีใหม่
วันปีใหม่นะ
เฮ้ย เน่าเลย เย้แค่ แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยมีเค้กด้วยนะเว้ย
มันคือของเหลือที่บ้านค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวอยู่นี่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 
พี่อาร์ตเดี๋ยว 500พี่อาร์ตจะดีมากแต่19 บาทพี่อาร์ตไม่ได้
นี่ นี่นี่นี่อันนี้ของแถม
เฮ้ยมีของที่เด็ดอยู่
อันนี้ซื้อ
นี่ใส่มาเล่นๆใส่มาเล่นๆ
อันนั้นใส่มา อันนี้ซื้ออันนี้ซื้อ
อันนี้เสืออันนี้เสือ
ไอ้เหี้ย
กูว่ามึงเอากล้วยดีกว่า
เดี๋ยว เอาพี่ใส่
โชว์โชว์โชว์
เอาป้าใส่ให้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูรู้แล้วไอ้เช่นนี่ powerพันอะไรนั่นป่ะไอ้ใช่ป่ะ
แบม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 
เอาป้าใส่ให้
เฮ้ย
แบมแบม
การมันเป็นกฎการมันเป็นกฎมันเป็นกฎมันเป็นกฎเสียมารยาทรู้ป่ะ
เดี๋ยว
ถ้ามึงถอนเมื่อไหร่มึงโดน
แบมแบมใส่ให้ หนู
เสียมารยาทด้วยหรอผู้